มึงเคยฟังเพลงทรงเอไหมใน TikTok อ่ะ
ครับผมเคยฟังครับ
ที่เขาปิดปาก <laughs> ที่เขาปิดปากแล้วเขาบอกว่าไม่ชอบทรงเอแต่มันกลับมาชอบทรงเออ่ะ
เดี๋ยวแต่งทรงเอเอางี้เดี๋ยวแต่งทรงเอไปหา
แต่นี้ น้อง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  คือพี่โคตรเกลียดทรงเอแต่พี่ชอบทรงอ้อนทรงอ้อนทรงอ้อนเนี่ยทรงอ้อน
ให้ไปส่งไปครับที่ไหนเอ่ย อ้าว ให้ไปส่งไปครับ ที่ไหนครับที่ไหน ได้ครับได้ขึ้นมาเลยครับ
ไป ทรงพาวเหรอขับรถเป็นแล้วเหรอ อืม
น้องเอาน้ำปะ น้องเหมือนพูดเหมือนขาดน้ำเลยนะพี่พาไปกินน้ำก่อนดีกว่า
เฮ้ยเป็นอะไรน้องน้องเป็นอะไรเนี่ย น้องเดี๋ยวน้อง
เกาเกาอะไรเกาอะไร
น้องโดนทรงเอทรงเอทรงเอทรงซ้อหรอก
เดี๋ยวพี่แต่งตัวทรงเอไปหาน้องน้องอย่าไอ้นี่นะอย่าเทพี่นะพี่บอกก่อนนะ
เออทรงเอทรงเซทรงซ้อ
เอางี้ไอ้จูเดี๋ยวกูแต่งตัวทรงเอไปหามึงโอเคไหมที่นครนายกโอเคไหม
เอาได้ได้ได้กางเกงกุชชี่เกงกุชชี่
โอเคไหม
เสื้อบาลองเซียก้าแอนปารีส
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันโอเคไหม
ได้ครับได้ครับมาเลยมาเลยทรงเอทรงเอทรงเซทรงซ้อ
โอเคเดี๋ยวเราจะเป็นทรงเอสามคนโอเคไหม เราเป็นทรงเอกันสามคนโอเคไหม
เอามึงเอากางเกงกุชชี่มากูยืมได้อ่ะเดี๋ยวกูเป็นทรงเอ
ได้ได้เดี๋ยวเอาเจนไปด้วยโอเคไหมเดี๋ยวเอาเจนไปด้วยโอเคไหม
เอากางเกงกุชชี่มากูยืม เออได้มา
ได้
เดี๋ยวไปเลยเนี่ยก่อนวันหยุดเนี่ยก่อนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอะ
POV
เอาก่อนวันเกิดกูแหละ
ก็ ไม่ชอบทรงเอ ตอนนี้ชอบทรงเอแล้วทรงเอทรงเอทรงเอทรงซอ
เดี๋ยว กูแต่งทรงเอไปเลยโอเคปะ
ได้ครับมาเลย
เดี๋ยวเราแต่งทรงเอกันดีกว่า
มึงต้องสักเลยนะ
ก็เดี๋ยวเพชรแทสแทสเอาแทสเอาแทสเอา
เฮ้ยไม่ต้องสักดิหลังเขียว
แทสแท
แทสเอา
ไม่แทสไม่แทสหลังเขียวอยู่แล้วนี่
ทัวร์
H2O ดิมึงไปลั่นมาแล้วนี่ โอ้เดินเดินโยกกันเนี่ย
เดี๋ยวเราถ่ายแล้วเราเดี๋ยวเราเพลงตื้อเร็วใช่ปะ
ได้
น้องน้องถึงแล้วน้อง
เอาลงเถอะลงเถอะลงเถอะ
เองจะทำอะไรจะไปไหนบอกพี่ได้น้องชาย เฮ้ยถ้าน้องพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวพี่จะเอาศอกเนี่ยศอกมหาปลัยของพี่สามคนเนี่ยนะลุมนะ
เดี๋ยวจับคอตีเข่าด้วยรุ่นเนี้ยรุ่นเด็กอ่ะ
ติดชีวิต2 ขวบ
ถ้าไม่ลงพี่เอาเดี๋ยวจะไปเอานี่นะจะกินตับเด็กนะ
ถ้าน้องไม่ลงเดี๋ยวพี่จะไปเอาเกาะก่อนนะที่เลเวลเออเดี๋ยวค่อยลง
กินตับเด็กนะพี่กินตับเด็กนะ
เอาเดี๋ยวเราใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันนะเราก็เป็นทรงเอเดี๋ยวหาเป่าด้วยขอยืมเป่าด้วย
เออหาเป๋าหาเป๋า
ขอยืมเป่าพายด้วยน้องรู้จักทรงเอน้องเองไปทรงเอพี่ปะ
แล้วอยาก แล้วมันก็ต้องเต้นเพลงนี้เลยนะ ต้องเต้นเพลงปู่จาดเลยนะ
เองชอบทรงเอป่ะน้องชอบทรงเอป่ะ เสี่ยว เสี่ยวอะไรน้องโอ้โหมาแรงจัดเลยเองบอกเสี่ยวได้ไง
เสี่ยวอะไรครับ ทรงซอชอบครับทรงซอชอบครับ คุณหนูเขาชอบแล้วคุณหนูเขาก็มาชอบเหมือนกันหมดแล้ว
เออเออ
รู้อะไรไปเนี่ย
เขาอะไรก็ดิฟเมืองนอกก็เว้นไทยนี่แหละ
รักไม่ใช่นิยายแต่เธอได้เจอแต่คำหวานที่เธอได้เจอมานั้นและก็ได้เจอหนึ่ง
เฮึบเฮึบเฮึบเจาะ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 จะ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 เฮ้
นานที่เจอมานั่นนะเออเอ้าไหนบอกไม่ชอบตรงเอ
เออเอาเองเป็นนี่เองเป็นนี่เอาเองเป็นนี่หว่า
เออไม่เออไม่ ไอเด็กนี่เออไม่ไหนบอกไม่ชอบบอกเสี่ยว
มันเป็นนี่หว่าเอ้ยเอาปฏิเสธไม่ได้เหรอ
น้องบอกเสี่ยว
ใช้ได้นี่ว่า
เนี่ยเอ้ย อย่าปฏิเสธทรงเอเหมือนจะที่ปฏิเสธรถแห่ที่พยายามปฏิเสธรถแห่
โอ้ น้องบอกเสี่ยวน้องน้องอย่าเลี้ยวมาขอหนมพี่นะบอกก่อน
เออ เดี๋ยวพี่เป็นทรงเอกันสามคนเองไม่ได้เข้าร่วมนี่เองเสียนะพี่บอกก่อนนะ ไม่เองไม่ทันเทนอ่ะน้อง
อืม จริง
เราต้องเดินตามเทรนฮะ
ใช่
ไอ้น้องกลัวคอก่อนไหมน้องกลัวคอแล้วค่อยพูดก่อนไหม นึกว่าเป็นไข้ โอ้โหกลัวจริงด้วยว่ะ
โอ้
คืออันนี้คือหรือบวช
เด็ก2 ขวบเขายกน้ำเป็นกินเป็นแล้วเหรอ
ไอ้นี่ไงน้ำในขวดนมไง
อ๋อ เยาคืออะไรน้องครับน้องชาย
โอบา โอโอมีโอมี
เอ้ยเคลียร์หน่อยจุกมึงคุยเด็กเก่งอะ
รุ่นนี้แม่บดไข่กับข้าวให้กินเนี่ยรุ่นเนี้ยน่าจะรุ่นเนี้ย
รถพังมีกล่องนะ
จุกมีกล่องปะ
ข้าวให้กินไม่มี
เอ็งมีปะน้องมีกล่องนะน้องชาย
โอบาโอมี
กล่องหมดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
ขอกล้องเลยน้อง1927น้อง มีบอ1927ครับมีกล่องไหมน้อง จุกเคลียร์หน่อยดิเพื่อน จุก
น้องเขาเกี่ยวขวบเนี่ย2 ขวบนึงพูดไม่ได้นี่เดินเปได้ไงมึงเดินได้ไงเนี่ยน้องนะ
มึงจะน้องจะอะไรมึงเอาสักอย่างดิ
นี่มันเด็กไอ้นี่เหรอเนี่ยเด็กแบบมีเขาเรียกว่าอะไรวะ เด็กแบบมหัศจรรย์อะแบบเกิดมาเดินได้7 ก้าวอ่ะ พูดจะไม่ได้แต่เสือกไปเดินเก่งแล้วเหรอ อะ เฮ้ย แม่น้องเอาเขียดตะปาดตีปากว่าพูดเก่งขนาดนี้เนี่ยหยุดพูดได้ไหมหยุดพูดได้อ่ะพี่ขอได้ไหมถ้าน้องหยุดพูดอ่ะพี่
เฮ้ย2 ขวบ
ซ่อมให้เลยเหรอ
เด็ก2 ขวบซ่อมรถได้ว่ะ ไอ้โจ
พ่อเป็นคนไอ้นี่เหรอพ่อเป็นคนไอ้นี่เหรอ มันต้องไปซ่อมฝั่งนู้นเปล่า
เขาเป็นเพื่อนเขาเป็น
เฮ้ยไม่ใช่2 ขวบแล้วมั้งเนี่ย
โตมาแม่งเป็นผู้ใหญ่แน่
ๆแล้วมึงโตมาทำไมเป็นลิงวะ
โอ้
มึงไงตัวสุดท้ายไอ้เหี้ยสมบัติตัวสุดท้าย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ
โอ้ย
โอ้ขึ้นเลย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 เหรอ
เดี๋ยว
ใจเย็น ใจเย็นขอโทษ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  ขอโทษขึ้นเลยเหรอ เฮ้ยขอโทษ
เฮ้ยแกงใครวะสีดำ
รุ่นใหญ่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 อ๋อ MD เฮ้ยจูดี้วะจูดี้วะใช่ไอเนี่ยใช่ปะ
ใช่ไม่รู้
ใครวะนี่ใครจูดี้วะน้อง
ว่าไงครับพี่แจ็ค
เฮ้ย เอ็งมาสาวเลยเดี๋ยวนี้
ผมมากับน้องๆนะ
อ๋อในที่เบิกรถดีกว่า
ทำอะไรครับพี่
เลี้ยงอึ่งครับเลี้ยงอึ่งอยู่
ตอนนี้เหรอพี่ นั่งคิดถึง MD อยู่ตอนนี้ ยาว
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
ผมก็คิด
เอ้ยจริงสวัสดีครับครับสวัสดีครับ น้องมีเกาะปะน้องเองมีเกาะไหม โอเคไม่เป็นไร thank you thank you อย่างน้อยก็ซ่อมรถให้เราอะ
นี่ตีกับคอลินเฟิร์สโคตรจะไฮแล้วมัน
ไอ้จุกมีตีเหรอนี่มีตีแล้วเหรอ
แล้วอีกแล้ว
นี่มีตีพี่
แล้วอีกแล้ว
ตี
ตีใครครับน้อง
คอลินเฟิร์สครับพี่คอลินเฟิร์สครับ
โอ้โห แก้เหรอแผลเก่านะอันนี้คือแผลเก่าที่พี่อยู่นะ
แผลเก่าเมื่อก่อนเอาหนักเมื่อก่อนเอาหนักโดนหนักพี่
จำได้
แผลเก่าเลย แต่เนี่ย เดี๋ยวหาสล็อตว่างก่อนเดี๋ยวไอ้เจ็ตว่าจะออกแล้วไอ้เจ็ตอะเล่นชอบเล่นไม่ค่อยดีเจ็ต
เดี๋ยวเอาเจเพื่อนพี่ไปแทนได้ปะ
เอาเจ็ตออกแล้วก็เอาพี่เจ็ตกับแจ็คนะครับ
เอาเจตี้เพื่อนพี่ไปแทนได้ปะที่อยู่
ได้ครับได้ครับพี่ได้
โอเคเดี๋ยวไว้คุยกันเราเดี๋ยวเจอกัน
ได้
ขอบคุณครับ
ฮะ
เฮ้ย
ไอ้จุก
คุยหน่อยคุยหน่อย
จุกคุยเขาหน่อยดิ จุกคุยกับเด็กกันดิ
คุยไม่รู้เรื่องเลยกูจะไม่รู้เรื่องเลย
คุยหน่อย
มาแต่ละคำเนี่ย
คุยหน่อย เออเฮว่าฮาว่าเฮเวฮาเว
ลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวมึงไปนี่เลยมึงขี่รถไปหน้าเวทีประชาสัมพันธ์เลยมึงประกาศด่วนเลยมาตามหาลูกด่วนเลย
เดี๋ยวกูไปเนี่ยอะไร reception เหรอที่เขาบอกว่าต้องประชาสัมพันธ์อะศูนย์ประชาสัมพันธ์เนี่ยตามห้างอะใครทำลูกหล่นหาย
ใส่เสื้อน้ำเงินมีจุกนมหัวขาวอ่ะมึงหาด่วนเลย
เออ เออสภาช่วยได้สภาเอาไปส่งสภา
เออ
เอาไปส่งสภาเอาไปส่งสภาเอาไปส่งสภาสวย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  เอาไปส่งสภาไปส่งสภา พูดไม่รู้เรื่องก็ไม่มีใครคุยฟังรู้เรื่องไงก็ต้องไปส่งสภาหาพ่อหาญาติแล้วแหละ
เออ
ต้องพูดให้รู้เรื่อง ต้องพูดให้รู้เรื่อง พูดว่าอะไรนะน้อง
มามีแจ็ค
เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้
หานี้หานี้หานี้
คือพี่จะบอกว่าพี่อ่ะไม่สามารถมีลูกได้ ใช่น้อง
แจ็คบาโบ
พี่ไม่สามารถมีลูกได้น้อง
ป้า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 อะไร
ป๊าป๊าอะไรนะ
มามีแจ็คบาโบ
โอ้โห
หนักเลยอ่ะ
หนักเลยตัวนี้ ยิ่งหลุดอยู่ด้วยช่วงนี้
ไปตั้งคงตั้งครรภ์กันเหรอ
เออเขาบอกว่าโปโลตั้งครรภ์อะไรนะ
มามีแจ็ค
no no
ไม่เป็นผู้พันแล้วไปตั้งครรภ์อย่างเดียวเหรอ
แจ็คฮัมบาบาโปโลทอ
โอ้ยซีรีส์วายว่ะ
GMM เหรอ
อโปเหรออโปที่ซีรีส์วาย
อโปไหนเนี่ย
อโปอ่ะที่ดังๆอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้อโปไหนเนี่ยอโปภาคไหนเนี่ยอันนี้อโปภาคไหนเนี่ย
อโปโลลีส
อโปโลลีฟ เดี๋ยวพาไปส่งสภาก่อนตามหาประกาศหน่อยนะประชาสัมพันธ์ด้วย
ไม่เอา
ไปเถอะไม่เอาไม่เอาก็ไปเถอะขอเถอะ เออมึงขอกูก็ขอมึงบ้างอะไปเถอะขอละ
ไม่เอาปล่อยหนูลง
ไป สภา
ไม่เอา
มึงจำแต่ก่อนกูได้ไหมอ่ะจำกูแต่ก่อนกูอยู่บ้านแรกๆที่กูแบบแรกๆเลยที่กู
แมวแมวแมวเงี้ย
ไม่เสียงอึ่งอะเสียงอึ่งเข้า
อ๋อนี่เลยเหรอ
นี่แหละเนี่ยทั้งวันเนี่ย
เอ้ยนี่ไงตอยเจสเปิดหน้าต่างไง เออที่ชลบุรี
โอ้ดักจัดอันนั้นอะ
ว้าว
ไอ้เจ้ามันเพาะเลี้ยง
ชิงหลีดอะทั้งวันทั้งคืนอะชิงหลีดอะ
จี
ส่งเลยส่งเลยส่งผู้ใหญ่ส่ง ศูนย์ช่วยศูนย์ช่วยเลี้ยงเหลือเลย
เออไอ
เลี้ยงเด็กเลย
เออ
ไปดิไปดิพาส่งดิพาส่งดิ นี่ไงเนี่ยมันอยู่นี่พอดีเลยเอาดิเดี๋ยวมานึง